เพิ่นกำลังผลิดอกออกมานะคะ ต้นเชอร์รี่หลังบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆ สู้ชีวิตคือกันกับชีวิตมนุษย์แฮงจ้ะเพื่อนๆ น้ำถึงใช้คำพังเพยเว้าแล้วเว้าอีกก็กราบขอโทษด้วยจ้ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ แต่ได้มาแล้วก็อย่างว่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็สู้กันไปเนาะจ้ะ จนกว่าจะได้ไปกลับไปอยู่บ้าน ความหวังนะคะเพื่อนๆ ไปทำบุญวัดไหนก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้สามีเพิ่นอยากกลับไปอยู่เมืองไทยนำจ้ะ เพื่อนๆ มีอิหยังก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เลยจ้ะ ความคิดของแต่ละคนมีความคิดจั่งใดแตกต่างกันไปเนาะจ้ะ โดยส่วนตัวแล้วสำหรับน้ำ น้ำมาใช้ชีวิตอยู่เยอรมนีนี่ ปีนี้ปีที่ 14 ค่ะ แต่งงานกับสามีนะคะ น้ำมาอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอยู่นี่นะคะ เพื่อนๆ บ่ได้ไปอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ แต่ว่าก็ตามจริงคิดถึงบ้านนะคะ อยากกลับไปอยู่บ้าน อยากไปดูแลแม่ แล้วก็อยากอยู่กับลูกกับหลานเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็มีหลานแล้วจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะ มื้อนี้อุณหภูมิกลับมาลบอยู่ที่ 6 องศาเนาะจ้ะ จะเป็นแม่คะนึงสวยๆ นะคะ กับบรรยากาศหลังบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ใช้คำว่า ชีวิตของเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเพื่อนๆ การดำรงชีวิต แล้วก็คำพังเพย เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เฮาเว้าเนาะจ้ะว่า คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นว่าติ ยามกลับบ้านไปเนาะจ้ะเพื่อนๆ กะเพื่อนบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็จะทักว่า โอ้ย เมียฝรั่งมาแล้ว มาดามเมืองนอก เพิ่นว่า โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ คำชมเนาะจ้ะเพื่อนๆ มันก็แม่นอยู่กะ มันก็มีแฝงไปด้วยการดำรงชีวิตเนาะค่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะจ้ะ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม แล้วก็การกินการอยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆ หลายๆ อย่างนะคะ ต้องปรับปรุงแล้วก็อดทนแล้วก็สู้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าได้มาแล้วนะคะ ก็จะเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าโดยส่วนตัว Nam ถึงบอกว่าคนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ก็คืออยากกลับไปอยู่บ้านนะคะเพื่อนๆ ใช้ชีวิตพอเพียง อยู่กับแม่กับพ่อ กับลูกกับหลานเนาะจ้ะ ดูแลเพิ่นยามเพิ่นเฒ่านะคะ แต่ว่าเฮาได้ตัดสินใจแล้วจั่งซี้เนาะจ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ต้องดำรงชีวิตต่อไป ถึงเวลาก็คือจะได้กลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิตแบบเคยเกิดได้ใหญ่มาจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ก็สู้ๆ ไปก่อนจ้ะ แต่ก็ดีอยู่จ้ะเพื่อนๆ ปีหนึ่งก็ได้กลับบ้านไปเยี่ยมแม่ เยี่ยมลูก เยี่ยมหลานปีละ แล้วแต่โอกาสเนาะค่ะ บางครั้งก็ บางปีก็สองครั้ง บางปีก็ครั้งหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่เด้อจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นกำลังผลิ เห็นบ่จ้ะ ดูไปดูมาชีวิตมนุษย์กับต้นไม้นี่ก็บ่ได้แตกต่างกันเด้อจ้ะ กำลังผลิดอกออกมาเนาะจ้ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ เบิ่ง เป็นแม่คะนึงจ้ะ ไอ้ต้นสตรอเบอรี่นะคะ มื้อนี้เย็นลงอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยว Nam จะพาไปเบิ่งต้นกระเทียมเนาะจ้ะเพื่อนๆ ที่มื้อนี้มันติดลบจ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ย สู้ๆ เด้ออีหล่า ชีวิตมนุษย์หรือว่าชีวิตสัตว์หรือว่าต้นไม้เนาะจ้ะ เพิ่นก็สู้ชีวิตคือกันกับเฮาล่ะจ้ะ เบิ่งค่ะ กำลังแทงหน่อออกมาจ้ะ ซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดรับฟังจบคลิปก็เขียนมาใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าเนาะจ้ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย